โครงการ Happy SME ของเรานะครับ เราก็ทำมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็พบองค์กรต้นแบบดีๆในประเทศไทยเนี่ยจำนวนมากเลย เราถึงรวบรวมมาเป็นหนังสือนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ มนุษย์งานมีสุขกับ Happy SME ซึ่งจะรวบรวมกรณีศึกษาต่างๆ ที่เกิดขึ้นจริง โดยผู้ประกอบการที่มีตัวตนจริง ๆ อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับเพียงแต่ว่าเขามีรูปแบบการทำธุรกิจที่แตกต่างไปจากธุรกิจที่เป็น mainstream หรือพวกธุรกิจที่เรารู้จักกันโดยทั่วๆไป เขามีแนวทางของเขา เราถึงรวบรวมมาเป็นกรณีศึกษาเพื่อจะเผยแพร่ให้กับผู้ประกอบการอื่น ๆ ที่อยากจะ ทำงานอย่างมีความสุข แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยองค์กรก็มีความยั่งยืนมั่นคงสามารถทำกำไรได้หนังสือเล่มนี้นะครับเราจะชี้ให้เห็น ว่า ความสุขของพนักงานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะผู้นำขององค์กรที่เป็น Happy SME เราเจอคนที่เป็นผู้นำองค์กรประเภทแบบนี้ เราพบว่าเขามีลักษณะร่วมกัน เขามองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว แต่ด้วยมุมมองแบบนั้นเนี่ยนะครับมันทำให้ สิ่งที่เขาให้ไปเนี่ย มันกลับมาสะท้อนกลับมาใหญ่กว่านะครับยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เขาได้มอบให้กับคนรอบข้าง อยากให้ทุกท่านนะครับได้ พบ กับกรณีศึกษาเหล่านี้ แล้วเผื่อว่าท่านจะได้ไอเดียดีๆ เอาไปปรับใช้กับองค์กรของท่าน ท้ายที่สุดเนี่ยอยากจะขอขอบคุณครับทางสสส ทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และก็หน่วยร่วมอื่นๆ ที่ช่วยให้input นะครับรวมถึง feedback ดีๆ กับการสร้างสรรค์งานดังกล่าวของทีมงานของเราขอบคุณครับ